ดูดิมึงดูดิไม่ได้ดูก่อน
โอ้โหกล้ามขึ้นดูในรูปเขาเป็นยังไง
ดูก่อน โอ้โหเหมือนโคตรเหมือนน่ะ
อีกจากเรื่องนี้
ตอนนี้ก็มีสาวสูงเลยนะ โอม สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะกับเรนเดอร์28นี่เองนะก็มาพบกันอีกแล้ว เหนื่อย เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกล่องให้ดูเพราะว่าผมได้สั่ง ไมค์ไปนะแต่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ เขาเรียกว่าไมค์โบย่านะ เดี๋ยวผมจะเปิดแล้วแกะให้ทุกคนได้ดูเลยว่ามัน ใช้ยังไงแล้วก็ดีเปล่า เอ๊ะกูไม่มีคัตเตอร์นี่ อู้ เฮ้ยได้ป่าวะได้ป่าวะ เนี่ย โอ้ สุดยอด โคตรได้เลยตอนนี้เขาก็มองกันเต็มเลยใครมาตะโกนบอกว่าเอ๊ะโวยวายนะอ๋อเป็นอย่างนี้เองอ๋อมันเป็นอย่างเว้ยนี่ใส่เสร็จแล้วยัง กดได้เลยนะเดี๋ยวเราจะทำการใส่แล้วก็ test แล้วเราจะลอง test เสียงกันดูด้วยว่าดีเปล่า โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าโอมกำลังทำอะไรอยู่ โอม โอม อันนี้เราก็กำลังได้รับเสียง ผู้อยู่ข้างในแล้ว โอม โอม เฮ้ยโอมไม่เปิดอ่ะ เขาน่าจะได้ทำอะไรอยู่ทุกคนคิดดูดีๆเขาทำอะไรอยู่กันเนี่ย
นี่ลีลามากเลย
เฮ้ย โคตรดีเลย อ้าวตอนนี้ก็มีสาวสูงแล้วนะดูคนดู โอม โอมไม่เปิดประตูทุกคน โอมไม่ยอมเปิดประตูทุกคน
ห้องนู้นเปิดแล้วนะ
พี่เขาว่าห้องฝั่งนี้แน่ เขาว่าห้องฝั่งนี้ วันนี้ครับไปซื้อกาแฟมาแม่งได้แต้มไป ที่ใส่แต้ม
ลีลามากเลย
โอม โอมน่าไม่เปิดไปห้องประเทนปะ ไปเทสเสียง ไปห้องประเทนดีกว่า ตอนนี้ก็อีกคนนึงไม่เปิด
ไม่
เอ้
อ้าว
ย
เปิดแล้ว
ไม่มีอะไร
โอม
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร
อะไรนี่เนี่ย
เขาจะมาเทสเสียงกล้อง
เทสไม้
ให้ดูแพนให้ดูหน่อย โอ้เป็นไงอะเพื่อนผมโคตรล้ำอะมีที่ดูดฝุ่นแบบเป็นหุ่นยนต์ด้วยครับไม่ต้องกวาดเองอะดูดิ
ดูไปเลย
สาวๆดูก่อน ไอตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่50,000
ซื้อที่ไหน
เย้เค
เขาให้ฟรี นี่ไปไหน
นี่เราก็บุกห้องยังโอมนะ
2 ชั่วโมงค่อยเปิดห้อง
วันอาทิตย์วันที่เกี่ยงเลย
โอ้ โคตรเฟี้ยวอ่ะทุกคนดูดิ ห้องเพื่อนผมมีต้นไม้ด้วย
เอา
โคตรเท่
ดูทำไมดูหำไป
เย้เค
ต้นไม้
ดูดิ
ต้นไม้ไหนมันถ่ายหำวะ
บองเพชรอ่ะอันนี้เอาไว้หลอกพวกสาวๆนะครับสาวๆคนไหนจะมาก็ มาดูได้เฮ้ยนี่พริกเองขึ้นแล้วเหรอโอม
เออใช่ ก็เลยพลิก พลิกพลิกพลิก
ดูดิ ไปดูร้านกาแฟดิ
ว่าแล้ว
อ๋อไปซื้อกาแฟร้านนี้เหรอ
ผมซื้อมาแล้วเขาให้แต้มด้วย
เฮ้ยเขามองค่าอยู่นะเว้ย
ไม่เขาบอกว่าอะไรได้ถ้าเองไปซื้อเขาไอ้แต้มกับข้าวไปก็ครบ5 แก้วได้
มันเป็นคูปองเขาไงที่เขาให้มาสะสมอ่ะ
คูปอง
อ๋อร้าน
เหมือนที่เราซื้อที่อุบลอ่ะเหมือนที่พวกเราซื้อที่อุบลอ่ะ
อ๋อร้านนี้ร้านที่สาวๆอะไรเนี่ย
ดูอะ เป็นไงเพื่อนห้องเพื่อนผมโคตรล้ำอ่ะ คือเราไม่ต้องกวาดเองเพราะว่าเรามีเครื่องดูดฝุ่น
เขาเรียก
ดู โอ้ อาดิดาสอ่ะก็ไม่ธรรมดาเพื่อนอาดิดาสอ่ะ ตัวนี้ก็1,800อ่ะ ตัวนี้ก็1,800นะ
โอ้
โอ้
เกงในมือสองเกงในมือสองเลยเนี่ย
Uniqlo โอ้โหเฮ้ยไม่ใช่ Uniqlo อันนี้เป็นอะไรไม่รู้วะ
คาบาน
เกงในมือสอง ไม่มีอะไร
ดูดิ
อันดี
ธรรมดา
เออ
แบรนด์เนมทั้งนั้นเลยดูดิ โอ้โห
นี่เอามาซักแล้ว
โอ้
เอามาซักแล้วเลย
โคตรเท่ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาดิทุกคนแม็กด้วยอ่ะโห คือไม่ธรรมดานะครับ นี่ก็ห้องเพื่อนผมอีกคนนึง อันนี้คือหาดของพวกผมนะคือ ผมได้ทำการเช่า เวลากี่ปีแล้วระยะเวลา10 ปีนะ ก็เดี๋ยว10 ปีหน้าเราก็จะย้ายออกไปที่อื่นกัน ตอนนี้ห้องนี้พวกผมก็ ให้ทุกคนจอง ผม มาเปิดก่อน อ้าวเจออีกแล้วนะ
มึงไปถ่ายป้าแตนเนี่ยเหรอ
ป้าแตนไม่ให้กูถ่าย
เดี๋ยวไปไหน
แกไม่เปิดห้องเลย
เงียบยิบเลย
ใช่ นี่โหคิดดูดิ ไม่ธรรมดาเพื่อน
เนี่ย
ดูทีวีก่อน กินอยู่วะ
มือเดียว
50 55 55 50
ข้อโดนะ
ของฟรีงั้นครับผม
เฮ้ย
ของฟรี
ใช่เปล่า
มีแต่หำอย่างเดียว มีแต่หำอย่างเดียวที่ไม่ได้มาฟรีครับแม่ให้มา เอานี่มีหัวหอมไปเมื่อวาน
ที่นั่ง
ใครเอาใส่กระเป๋า
นี่หัวหอมอร่อยเลยผมเป็นคนชอบกินหัวหอมมากเฮ้ยเฮีย ผมเป็นคนชอบกินหัวหอมเพราะว่ามันอร่อยมากเลย
ตกใจเลย กำลังจะทำธุรกิจเล็กๆนะครับมีแมคโคร
ขายไม่โคร
มิโคร
เป็นของตัวเองแล้วหนึ่งคัน
ขายไม่โคร
คอนโดพวกเราใช่ป่ะ อันนี้เป็นคอนโดใช่ป่ะ
เราเรียกคน เขา
คอนโดหรือว่าตึกวะ
มึงกล้าเรียกคอนโดเราเรียกรังหนูได้
เฮ้ย
รังหนู
นี่พวกผมคือพวกเราเช่าทุกห้องนี้พวกเราทำการเช่ามาหมดเลยนะเพราะว่า
รังหนู สตูดิโอหรือรังหนู
ให้ทุกคนนะ
รังหนูหรือเปล่าวะ
ดูประกับคันเร่งนะครับ
ดูดิ โคตรแจ๋ง
มินิ
โคตรได้
คันนี้ก็จัด
จัดไฟแนนซ์
ช่วงล่างไปแล้วนะครับ
จัดไฟแนนซ์
สโก้ครับ
โก้นะครับ
ไม่ธรรมดาเนี่ย
จัดไปแล้วเนี่ยดูเนี่ยตัวนี้
ก็คลิปที่แล้วผมบุกห้องเพื่อนผมคนหนึ่งนะวันนี้ผมก็มาบุกห้องเพื่อนคนนี้อีกคนหนึ่งดูดิทุกคน
ป่า
ปลาช่อน
ดู นี่ร่องรอยการแถของมันดูดิเดี๋ยวได้ก้างเลย
อยู่ในห้องข้างก็ตัวหนึ่ง
มึงดูการแถของมันดิ
ข้ามันยังไม่
หายเลย
ดูหุ่นเพื่อนผมก่อนแพนดูหุ่นดิกินนี่ไป
อันนี้ห้ามเปิดนะครับบอกห้ามเปิด
เดี๋ยว
ดูดิมึงดูดิไม่ได้ปู
โอ้โหกล้ามขึ้นดูในรูปเขาเป็นยังไง
ดูก่อน โอ้โหเหมือนโคตรเหมือนน่ะ
ไอ้จัดเรื่องในกล้าม
เหมือนกันมากเลยอ่ะ
ในกระป๋องแม่งกล้ามยังใหญ่เลย
รออะไรอ่ะ
นี่อะไรครับเนี่ย
ไม่ธรรมดาเลย
เพราะฉะนั้น เหรียญบาท
โอ้โหแบงค์พันเป็นปึกๆเลย
รอด
อันนี้ไหน
เฮ้ยที่เราแพนดูให้รอบๆหน่อย เนี่ยก็ไม่ธรรมดาครับ ห้องนี้ก็เท่าไหร่เดือนละ 15,000 ก็เดือนละ 15,000 ห้องเนี้ย ห้องนี้เดือนละ 15,000 ครับ แต่พวกผมเช่ากันเป็น10 ปีอ่ะคือว่า ทุกชั้นนะพวกผมก็เช่าหมดเลยว่า
อันนี้เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สำหรับ คืออะไรวะ
ม่านเหรอม่านเหรอ
คิงอ่ะ
ม่านแหละ
มากใช่
เท่าไหร่วะเนี่ยกี่บาทวะเนี่ย
โหตัวนี้ก็ ไม่ต่ำกว่าหมื่นอ่ะ
เอาแบบธรรมดาที่แบบไม่โม้อะแบบไม่โม้
สำหรับไม่ต่ำกว่าหมื่นนะตัวนี้ก็มาจากญี่ปุ่นโดยตรงเลยครับ
เอาแบบไม่โม้
คือเราให้ ส่งมาโดยตรงจากญี่ปุ่นเลยนะเพราะว่า
ลงจากตู้เลย
คนมีตังค์ครับ
ลงจากตู้เลย
คนมีตังค์ก็ ยิงตรงมาจากญี่ปุ่นเลยครับคือโดยตรงมาเลยครับ
สนใจติดต่อได้ไหมนี่ไอ้บอกเลย
นี่ดูก่อนดูเสื้อก่อนว้าวอ่านว่าอะไรวะ เฮ้ยอ่านว่าอะไรวะนี่
ไม่รู้นะ
ดูเสื้อก่อน นี่ก็โดยตรงเลยอ่ะอันนี้ที่ประเทศอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่
โอ้
ไหน
ดีเลยที่แปด
เออ
นี่ก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่งก็จะมีช่องชื่อว่าช่องอะไรวะ
ช่องคลอด
เฮ้ย
ไม่ใช่ช่องแบงค์สว่างโซดา
แบงค์สว่างโซดาเกี่ยวกับการทำรถอีกแล้ว
ได้ ก็มีเล็กๆน้อยๆ
ใช่แล้ว
ยังไม่เยอะคนยังไม่เยอะหรอก ทำเล่นๆเฉยๆสนุกสนุก
ดูดิมีที่กระโดดเชือกด้วย
มึงโดดได้
เฮ้ยมันโดดได้เหรอวะ
โดดได้มึงต้องปิดพัดลมนะ
ใช่
ลงยังพัดลมเลยนะ
เฮ้ยลองโดดดูยัง
ไม่โดดก็โดดไปที่ไหนกูซื้อประดับบารมี
มันไม่ตี
แสบตามากเลยที่มึงอะไรมาเนี่ย
เฮ้ย
แฟดแฟดให้มืดไง
เฮ้ย ดูดิ เราจะเทสพันหลบไปเทสนี่กันนะดูทุกคน
มึงต้องปิดพัดลมก่อนนะ ได้ไง มันแคบ
นี่เรามารบกวนเพื่อนป่ะครับเนี่ย ดูนะทุกคนดูก่อน ดูดิดูดิ มีที่กระโดดเชือกด้วย โอ้โห
พรุ่งนี้ก็ขนของออกนะเขาฟ้อง เขาฟ้องข้างล่าง
โคตรได้ทุกคนก็
ข้างล่างเขาฟ้องแล้ว
โคตรได้ครับ
พรุ่งนี้ก็ขนของออกด้วยเขาฟ้องข้างล่าง
รออะไรอ่ะ
ข้างล่างเขาฟ้องว่าใครเล่นอะไรดูดัง
เมื่อกี้เขาเห็นผู้หญิงเว้ยกำลังเดินขึ้นห้องมา ห้องฝั่งนั้น
กูว่าจะรอฟังอยู่มันจะดังอยู่ไหมโคกเสียงโคกไม่ได้ยินเลย ได้ยินไหมเนี่ย
เมื่อคืนไม่ดี
เมื่อคืนไม่ยินใครตำโคก
ก็จะมี คนห้องใกล้ๆพวกผมนี่ตำอะไรทั้งคืนเลย
ไม่รู้จะตำอะไร
คือตำโคกหรือว่าตำอะไรไม่รู้ปึ้งปังปึ้งปังเลยนะ
ไม่รู้มันยังเป็นปริศนาอยู่ไง
รออะไร เดี๋ยวเราต้องไขปริศนากันเลยครับ
เออ
นี่แอร์พวกผมคือห้องเพื่อนผมจะไม่ชอบแอร์ก็เลยติดพัดลม เพราะไม่ชอบแอร์ก็เลยติดพัดลมกัน
ไม่ใช่หรอกไม่มีตังค์เลยครับ
โอเคก็ประมาณนี้ครับกับพวกผมนะก็ บ๊ายบายครับ
บาย
บ๊ายบาย